สิ่งที่แซ่บกว่าเผ็ดมันของเราช่วงนี้ก็คือบ่วงใบบุญนั่นเอง
สนุกมาก
สนุกมากแล้ววันก่อน
เยใบสีคุณนายดอกรักคือฟาดฟัน
ฟาดฟันจริงนะครับแล้วที่คุณผู้ชมเขาชอบอีกซีนหนึ่งคือ
สนุกชอบดู โอ้แล้วพี่ต่องสาวิตรีนี่คือเพื่อนบ้านตัวละอา
เมียหลงเมียน้อย
เป็นเขาเรียกว่า เป็นอีกเมียหนึ่งที่ร้ายมาก
ร้ายมากนี่ไงพี่กวางโดนตบแล้ว
แย่งสมบัติกันสุดฤทธิ์
พี่กวางนี่ทุ่มเทมากนะครับ
โอ้ภาพจริงเลยเหรอ
นี่ล้มลุกคลุกคลานกันเลย
อยากดูจังเลยอ่ะ
เนี่ยคือเป็นฉากที่คนดูสะใจมากเพราะพี่กวางก็ร้ายมากเลยนะฮะแล้วก็ฉากนี้ก็มาโดนตบเอง
พี่กวางร้ายไม่ร้ายมีชู้ด้วย สมบัติก็จะเอา
ครับผม แล้วก็เนี่ยเขาทุ่มเทกันมากเล่นกันแบบสุดตัวจริงๆนะครับเดี๋ยวไปฟังกันดีไหมว่า
โอ้มี กันดึงกันด้วยนะดึงได้ดูสิกระชากกันอ่ะเดี๋ยวไปฟังค่ะคุณผู้ชมค่ะกว่าจะผ่านฉากนี้ไปได้ใครแน่ที่น่วม
แซ่บแค่ไหนฮะ ครับผม
เลือดออกเลยค่ะจมูกออกปากเลยน่าสงสารมากค่ะ โดนพี่ต่องตบตลอดเวลาเลย เรื่องนี้เลยเป็นคนที่น่าสงสาร
คือพี่อะสายลุยพี่ไม่ค่อยเจ็บตัวถามคนดูดีกว่าอาหารผมหาร ดูมันบีดีไซน์เหมือนมาจากอังกฤษค่ะถ่ายกลางทุ่งหญ้าหันข้างนี้ข้างนี้สวยมากข้างหลัง ฝีมือพี่หนูอะควรจะถามพี่กวางก่อนเชิญค่ะ
<laughs> ก็ที่ออกมาเห็นมีเลือดเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบว่าเล่นเป็นคนน่าสงสารมากอะค่ะ
หรอ
แล้วก็โดนพี่ต่องอะค่ะคุณนายหน่วยหน้าตบซ้ายตบขวาค่ะทำร้ายอยู่ตลอดเวลาเลย
คือน้องต้องเข้าใจนะคะสมมุติน่ะน้องมีเป็นสามีแล้วน้องมีเมียหลวงกับเมียน้อยน้องว่าเมียหลวงหนูจะชอบเมียน้อยไหมคะน้องตากล้องน้องตอบพี่สิน้องตอบพี่เดี๋ยวนี้เลย นั่นไงพี่ก็ไม่ชอบไงไม่แย่งผัวพี่อะแล้วนางอ่ะร้ายเห็นแบ๊วแบ๊วอย่างเงี้ยจริงๆแล้วนางร้ายต่อหน้าอย่างรับหลังอย่างอยู่ต่อหน้าพี่อย่างเงี้ยมันก็กวนให้พี่เข้าไปกระทืบไปตบไงคะแต่เขาทำก่อนนะแล้วลูกพี่เนี่ยที่นั่งอยู่ข้างหลังก็ไม่ได้เรื่องเลยค่ะเห็นผู้หญิงแบบร้องไห้อะไรนิดหน่อยก็เชื่อไปหมดเลยแม่ก็ปี๊ดแม่ก็ปี๊ดไงแม่ปี๊ดทำอะไรไม่ได้แม่ก็สู้สู้แรงไม่ได้ค่ะจริงๆนางสู้ได้นะ นางอ่ะสู้ได้แต่พอผู้ชายมานางทำอ่อนแอทำเป็นหมุนสโลว์
โอ้โหอินกัน
อันนี้เรื่องจริงอันนี้ยืนยันดิฉันดูหลายตอนแล้ว
หนักมากนะฮะ
จะบอกว่าเวลาตบนะส่วนใหญ่บางทีนางเปิดก่อนด้วยนะ พี่กวางเปิดก่อนนะจ๊ะแต่ถึงเวลาเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะคะโอ้ยเจ็บสู้ไม่ไหว แล้วเหนื่อยมากพอท่านเจ้าคุณมาท่านเจ้าคุณวีนอีกนะฮะ
ครับผมก็ติดตามกันได้นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลา 20:00 นทางช่อง8กฎหมายเลข27ครับ
บอกเลยว่าสนุกมากแล้วตอนนี้ใบสีมีลูกแล้วนะจ๊ะเป็นใบสีเป็นมีลูกเป็นใบบุญแล้วนะจ๊ะ
สนุกจริง แซ่บกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะฮะ
เผ็ดมันส์บันเทิง